อืม โอเคครับ อยู่ผมนะครับ เดอะทอฟฟี่คุงนะ วันนี้ก็เหมือนเดิม เช่นเคย มาเล่น Minecraft Minecraft Pocket Edition นะ ศูนย์จุดสิบเจ็ด เอ้ย ศูนย์จุดสิบหก เดี๋ยวนะ ก็มีข่าวได้ยินว่ามันเป็น ศูนย์จุดสิบหก ละ ใช่ไหม นี่ก็เหมือนเดิมเช่นเคยเนาะ บวก็คือเบสวอลนั่นเอง อ่า นี่ โอ้ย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 สิบสองจุดสิบหก โอเค สี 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 สีเขียวแล้วกัน สีอะไรก็ได้ ไม่ต้องสุ่มหรอกนะ อืม นะ ไม่ต้องสุ่มหรอก ยังไงก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีอะ อือฮึ เริ่มแล้ว เริ่มไวใช่ไหมเลย โอเค นี่ก็เป็นเตียงของเรา นี่ก็เป็นเหล็กใช่ไหม เหล็ก ต้องด้านดินด้วยเหล็ก ขอมันก็ได้ อันเดียวไม่ได้เลยเนี่ย อ๋อ กูหืม เล็ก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  ไปเลี้ยวหนึ่งอัน ขอ ขอบ้าง ตอบให้เราบ้างสิ เรามีเด็ก โอ้ นายดูดไปหมดเลยอะ ไม่แบ่งเรา นายทำไมเป็นคนอย่างนี้ เราไม่ได้สักอันเลย นายรู้ไหม เขาตอบไปการกันหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ดิโห มันไม่แบ่งเลย เอ้ย อันเดียวอยู่เลย ขออีกดิ ขออีกดิ ดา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  ไอ้เจ้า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  โอ้ย ได้อันเดียว โอ้โห รถก็ดัง โอ้ย ไงไง ดบแล้ว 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 อ้าว เล็กไม่ดบ ออกมา เอ๊ะ อะไรของเองเนี่ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เอ้า เอ้า ว่าไปไหนกระจกมองมันทุบง่ายกันไปไหม คือพวกเองไม่มีบล็อกกันเลยหรือไง เราก็มีแค่นี้เราก็แลกไม่ได้ อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อ โอเค แลกว่าง เอ้า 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 เฮ้ย อะไรวะ เจ็ด อ้าว อ้าว what เดี๋ยวต้องออกเลยครับ ต้องออกเลยครับ ไม่ได้นะครับ มีคนดูเลยอ่ะ โอ้ย รถนี่ก็ดัง ขอไปกับเสียงรถโกนด้วย นะครัช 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 วันนี้ก็ เหมือนเดิม โอโจด้วย ก็ธรรมดานะ channel ผมก็เนาะ กากที่สุดละ นี่เราจะมา พี วี พี อุ้ยชาวบ้านกลายเป็น เอ็น พี ซี หมดแล้ว เอ้ยชาวบ้านกลายเป็น เอ็น พี ซี ชาวบ้านกลายเป็นซอมบี้กันหมดแล้วอะ ไม่ไหวไม่ไหวเอ้ยเอ้ยนี่อย่าอย่าโอ้ยอย่าอย่าไม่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 เล่นไม่เล่น ไม่เล่นนะเราไม่เล่นเราไม่เล่นนะเราไม่เล่นเราไม่เล่นนะ อย่าตามเรามานะเราจะตายแล้วอย่านะ เอ้ยเปิดทำไมในกล่องอ่ะอุ้ยเกือบตาย ตอนนี้ก็เอาข้าว ข้าวครับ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  ครับ ตัวครับอ่ะตัวครับ เดี๋ยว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  ปลักไฟก่อน โอ้โหโหบัวลอยรถบัวลอย บัวลอยโอเคนี่ หิวหิวหิว ตายแล้วช่วยตายแล้วโอ้ยตายแล้ว กินขนมปังครับขนมปัง โอ้ โอเค นะ อันนี้อะไร เนื้อโอ้โห โหข้างล่างมันลึกมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาตรงนี้ตรงนี้อ่า โอเคอ๋อโอเคเกือบตก เกือบตกไม่รอดอ๋อโอ้โหข้างล่างเหมือน creeper จะระเบิดใช่ปะ ดินก็ไม่มีด้วยนะ โอ้โห อ๋อนี่ไงฐานโอเค ดีเลยดีเลยกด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  แต่อุ้ยพังเลย ตอนนี้สี่นาทีละ อันนี้มีคนดูอยู่เลยวะ คนดูไม่ดูเลยเหรอวะ เดี๋ยว เดี๋ยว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  อะไรคือเขา เป็น ไม่มี อ่า เปิดเปิดเผยใบหน้า เผยใบหน้าสักนิดนึงสักนิดนึง โอเคอึ๊บ ว่ะอึ๊บ ตรงนี้ตรงนี้อึ๊บโอเค ฮึบอยากดู skin ไหม ออนดอยสมากมาย จะเจอเธอวันนั้น หัวใจฉันเต้นทีที แบบมันตึกตักตึกตึกตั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 กตัก Windows นี่เดี๋ยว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  อ่านี่ก็เป็นหน้านะครับหน้าก็จะประมาณนี้ มีผ้าอะไรไม่รู้ที่เขาเรียกว่าผ้าอะไรไม่รู้ อีกนะ นี่นะก็จะเป็น skin ผมส่วนข้างหลังนะข้างหลังก็เดี๋ยวจะให้ดู ข้างเอ้ย normal อะ ไม่ใช่ละ Windows Windows มา normal ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ข้างหลังมันก็จะมีตัว T นะครับ ก็คือ the name นั่นเองนะครับ the name นะไม่ใช่ดูด name ติดลิขสิทธิ์นะมึง โอเคนะ ก็ข้างข้างๆจะมีหูฟังแต่ไม่สามารถเห็นได้ นะ Windows ปึ๊บปึ๊บ โอเค อ่า น่ากลัวเนาะ โอเค นั้น เยอะ หกนาที เอาแป๊บเดียววะวันว่างๆช่วยคิดวันว่างๆวันว่างๆ โอ้ย ขึ้นไม่ได้อ่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ตุ๊บตุ๊บโอเค อย่างนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด sub และกดไลค์ผมด้วยนะครับ เพราะว่าคนติดตามแค่คนเดียวเองเออชอบใจนะครับ โอเคนะ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปหน้า ใครมาเคาะประตูบ้านวะเนี่ย เฮ้ย อีแช่ง